ีเสร็จหรือเปล่าเนี่ยโดยเฉพาะคุณนครน,นะ่ยกระจาชาตินะฮะไอ้ที่มีต้องรับเป็นผู้สุดท้ายครับแต่เสรเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อเลยนะฮะสำหรับพระเตียนะครับเขาได้ข่าวว่าทำงานบ้านเสร็จกันมาแล้วนะฮะในเมื่อทำงานบ้านเสร็จนะฮะวางตาังไว้ให้นะครับเป็นแบงค์เทาๆนะฮะถ้าไม่ไหวก็แบงค์่วกนะฮะแบงค์สีแดงนี่ออกมาไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะฮะถ้าทำอย่างนั้นเสร็จแล้วรับรองนะ ไปเที่ยวกับผม,มต่อได้เลยเนะี่ยแต่ว่าผมมีข้อแม้ครับต้อโทอไปบอกคนที่บ้านของผมนะว่าขอวีซ่าหน่อยครับประมาณตีสองหรือตีสามนี่แหละถ้ากลับเช้าเ่ยคนเป็นไปไม่ได้ครับถ้าไม่กลับเลยวันลุกขึ้นกลับตาครับมีเมยแล้วมันลำบากครับมีถือดีกว่าฮะอ่าฮ่าฮ่า เอฟอก็ทำงานได้อยู่ในเกมนี่ดีนะคณะหนึ่งเแพ้หนึ่งเนี่ยมาถึงเมื่ตนเลยนะเเบอรี่ครับจ่ายับทัางดอเนี่จ่ายไหมกจาก๊อตรับก๊อตลูกตีดนตีแล้วอ่จแยจริงยู่นี่ไปต้นของนี่แดโดมั่นนะเพราะว่าเสื้อใหม่นะครับมาจากเอ็มวัดหนังนะฮะเอ็มลูกล้นนะครับสุกภาพไปรุษลูกหนังครับ แล้วก็เป็นสูภาพบุรุษคิปตึบแปดบวกก็เยครับโยนหน้าเลยครับลูกนี้ยาวๆเนี้ยยังเก็บบอลไม่ได้ที่ทันเน่แตบโดแปะครับเกาสิเก้าเป็นแป้งหนี่ตัวที่เด็ดเหมือนกันนะของจูปอร์ครับได้เตะตึงเลยครับโอ้โหไม่ทันไรครับเตะตึงเข้ามาครับฟุตเยอะโยนมาลูกนี้ไม่ได้ครับต้องหมุนจุครับ ไม่ขึ้นัดเกี่ยวฟอครับอบอลลงได้สวยเลยที่ิธาเนธครับอันเดธครับฟอหาเพื่อนเลยตั้งกันใหม่เลยครับใครจ่ายสั้นๆมาที่บอลครับบอลจ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ไม่ดีแล้วครับเออปั้นลุ้มถือวิชครับเอาไปใช้แล้วมองไม่เห็นนะบอลอนนั้นอยู่นั่นนะแต่พิธเนธนะบอลครับบอล มีใครก็ลองสองรอบนี้โอ้โหลู่ทุนเหมือนข้าเลยนะผมบอกเลยครับผู้อาสาระตูคนนี้ครับเขามีอะไรที่เหนือความคาดหมายตลอดเวลาครับน้องเต่านะฮะนนทวัฒน์นะครับนี่ก็เป็นดาวุ่งทัพเมียครับโอ้โหอายุน้อยครับัวใจครับงานหลักของเขาคือการเตะบอลครับการดิเล่คือการดูหนังที่เตะรับเลยก็เขามีวิชาแอบแฝงครับ เขาจะกด follow เด็กไนทอนตามคุณนักขอนนะฮะมาครับตั้งกันที่โอเปอร์ลิวพูครับตั้มครับเอาตั้มสุดรักครับตะพันออกไปครับไปพุ่งครับนักเดี่ยวอ๋อเอาลูกไฟแล้วแขนไม่สุดเนี่ยการพุ่งแขนต้องสุดนะครับขาต้องติดพื้นนะครับอย่าไปปล่อยลอยการหัวนะฮะพิวดคันสีมาลุกนี้ไม่ดีครับเข้าทางพี่เน่ครับคนเดียวเลย <peach> มีเหมุดกครก็เกีเ่ยวพอครับอ่าลูกนี้ปุ่ใจหนีลบไปแล้วะใส่ใจครับตัดเข้ามาตรงนี้มังดอนลบสบายเลยครับลงโว์วหนึ่งทีหาเพื่อน,นหนาคนจ่ายไม่ได้เลยครับต้องออกบอลไกลคะัไปดีแล้วครับตั้มสุรัสดีไปอีกทีหนึ่งตั้มยังได้อยู่ไหม ปั้มกันไปครับลูกนี้สุดท้ายท่านเมียได้ทุ่มหนึ่งใสครับอ,อ่าไปแล้วพี่บอกพี่แบงค์ครับปัม๊มไม่อยู่ยังได้เหรอแบงค <ใช S 1> ์ปีนิกับบอลบอลไม่พี่กันแน,น่ครับไม่ดีแล้วครับโบอเบิร์ดัดไม่ได้ครับคือนี่กับบอลอานนท์พี่เบอร์เบรับพยายามไปไม่ผ่านกันเปล่าครับอออนนยิงลี้ืหเต๋ ออกแนวเหลือนิดนึงเนีแต่ได้อยู่ได้ทีไหมไหลมาตรงนี้ยิงเขมามะผู้อยู่สวยได้นี่ยน,น,นี่มันเป้น <c oughs> เนนีนครับที่ต่าลงพันนะฮะยังไงฮะมาดูเพื่อนด่อนนะครับ การของเราครับสนุกสนานกันไปครับในแบบที่ก่อนครับชนะมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับว่าที่เราต้องการจริงๆนะคือเหงื่อครับที่สภาพครับการได้ออกกําลังกายครับสนับสนุนให้คนไทยออกกําลังกายครับไม่เด่นขาดเสพติดครับแล้วก็สนับสนุนให้หลังจากเตะบอลเสร็จครับไปเที่ยวเล้าครับมาบอกผมด้วยนะเป็นไปได้ก็เลี้ยงผมก็สองติ๊กนะ ดูอาการอยู่นะฮะไม่เป็นไรครับเล่นต่อได้ครับฟุ้งขึ้นให้นะหรือเปล่าฟุ่งขึ้นให้ครับมีสปิริตมีเหตตาบนะฮะเราต้องเคลียร์สปอนเซอร์เราหน่อยนะครับ <c oughs> บอยอดนยครับเต้นไอดอลจ่ายมาให้กับเอ็มครับตั้มครับ มาที่ผปลเอผูกับพี่อแอมัช้าแล้วพี่นเดตีพื้นที่ต้องยิงแล้วเว่อี้พลวัตฟัเฉยเลยยิง้งไปโดนคเยอะตอต้องเต่าเลยเมื่อกี้เหมือนจะหลดทางไปแล้วที่ตะแขนงยังอยู่อเกี่ยวปอนี่มีตวขะหลายทีแล้วนะเกี่ยวอนไม่ได้ครับเอกครับ จ่ายมาลูกนี้ไม่ดีแล้วครับ้ทำรูมาลูกก่อนไม่ได้ครับเต่าออกบอลลูกนี้ก็ไม่ดีคนระับทุก,กอนถึงต้าเต่าซื้อการออกบอลนี่แหลนะครับข้อดีขอ,นนะของเขา็อตเซฟครับออกเลยฮนะัออกเป็นไกด์เลยครับอ้าลูกนี้โอ้เหมือนจะตีรถเปล่าเลยนะพี่แต่พี่พีนนะ่อ่ะพี่เอ็มนะครับนะนะอ้าไปแตะข้อเท้านะฮะอาจารย์บอกว่าไม่เปล่านะ หยุดเล่นก่อนนะดูเพื่อนนะนเป็นซ็อปนะโดนฟาวฮะถ้าไม่รวมรุ่งสาวประตูนะฮะของท่านเมียฮะตอนนี้ไลน์อัพอีสามฟิลอมบนะครับอ่า่บอลชุ้นใ้ยรปิประากันใหม่ครับขอบคุณมากเลยครับไปอดนครับ่อยอันตด ตายมาลูกนี้ไม่ดีแล้วครับแม่ดูมันยังไม่ค่อยติดต,ต่อครัรนสำหรับ่าเตียรับมันแม่นยำไม่มีครับผู้ยิงปอไม่ได้ครับตับเต็ม,ตมตไปเลยซับเตม็มคักแล้วครับแต่โดนปฏิเสธโดน้ส่บประตูครันโดนเตาากันมาเอ็มลูกนี้ยังไงคร้บที่มาตามนัดนะมาตามนัดนี่ต้องให้ไต่เพบมานะฮะแต่จริงไปแล้วนะรายการ ดูครับ,แ,นนกบแกนน่ฟานรนงยพี่มุกคกนนะได้มากก่าตั้งสุรัดแล้วไป่ผ่านเนี้ยรุ่นี้ังไม่ออกคอรับผป้าลืฟูเอ็มลุงอดเอ็มลุงดเนี้วมาคนเดียวยวิงรูกนี้ตัวสกัดกนรนี้เป็นการรบตัวของนบนนะครับไม่ได้สไลด์ทำายทียท่ติอขันู้เลยครับอัติการของเซืเร์ครับ แล้วก็กติกาสากรู้ไปนี่นะครับผมกอดกห็นเราเนี่ยทั้งสไลด์นะครับเอ็มยูโลรพี่เอลูกโออจ่ายกับพี่จ่ายตัตราตรงนี้ไม่ได้เอาแล้วครับเอ็มออร์จากสวนกลับครับมาเลยครับพ่อไม่ดีแล้วแม่ตำมีหลบไปเลยอ้าวโอเปอเรเตอร์จ่ายมาไม่ดีจริงลูกนี้ไปต้นเกาะดีแค่แม่ใส่ขึ้นมาครับ ตั้ครับเก็บขนาดเนี่ยนี่คือแก้งครับจ่ายให้กับฟลอยานอนครับจ่ายครับจ่ายครับไม่ไดีฟ้าไม่ดีครับพวกนีเข้ามาฟังซ้อนบอลเลยครับบอลออกบอลเร็วเรื่อยบอลครับบอลจ่ายมาพิซเนตครับคือหลังไปตั้งกันใหม่เลยครับที่แบงค์ครับแม่แบงค์ที่ลงมาเป็นศูนย์หลักนะฮะที่เป็นศูนย์ล่านะฮะพิซเนตครับ กับตันทีมนะคะแนนเนี่ยถ้าตั้งแต่ที่ต์ก็คะแนน,นตีค้านเลยนะโอ้โหโดนตามผัวพันเลยอะแบบถ้าเตือนี่ก็ไม่ได้ไล่ทีนะไล่อยู่แค่สองคนนี่หาคนไม่เจอเหรอกครับมันเหมือนเมียฮะมันอาหารเจอเลยเรื่องเขาคงเข็มได้มาตั้งบดนะกับบันนี่ก็โอหมันก็ต้องไล่ทีมหมดนะถ้าไล่ทีมสองคนนี่ก็เป็นลิงเลยฮะ ตนครับไอยู่ฟอก็ยังหาช่องไม่ได้เลยฮะสนามฝาสีค่อนข้างแคบนะครับผมบอกเลยฮะถ้าเป็นสนามเป็นสเตยที่สนามกันจะกว้างกว่านี้นะพื้นที่ที่แบ็กหรือว่าเปลี่ยนเรื่องจะมีเยอะเลยว่าสนามแห่งนี้ครับมันต้องอาศัยเรียกว่าการเดินหาช่องเนี่ยจะเป็นกล่องดิจิตอลจันเลยกล่องคูเลยครับช่องจะเยอะหน่อยฮะมาที่จักรลองฟิล์มดาวน์ะฟิล์มใส่หน่ยนะ

ผมแต่ผมเกอาจารย์เหมืเมื่อกี้ก็ได้ครับทุกคนนะพี่วอมบ้าเทียบผลูกนี้ยังติดเปลี่ยนตัวครับิ้งต้นออกครับแล้วนะครับนั่นแหละครับเอาแบงค์ลงไปครับที่มันเป็นโค้ดครับเป็นโค้ดอ่าเอาเลยครับยิงแล้วใครอาครับ เตะขึ้นมาครับเวลาการเป็นฉันจะผ่านไปรวดเร็วเลยฮะเหลือแค่9นาทีเท่านั้นเองกับช่วงเวลาเอ๊ะครับลอยโดนเนี้ยจ่ายกับตั้มเพื่อสุรัครับตั้มสุรัสพัฒนาคาญจ่ายกับเอ็มพัฒนาอ่ะจ่ายเบอรไปเลครับไหลมาลูกนี้โอ้ไม่ดีครับเลอยไปเลยครับความคิดดีครับแต่แรงไม่มีครับต้องทำงานเยอะนะ คือบป้งเป็นมันหนักถ้าพยายามโนครับโอ้ลูกนี้ยังตามมาช่วยไม่ได้ครับบอลครับต่ายให้กับแบงค์แบงค์ดีมากหรือเปล่าแล้วครับพี่บอลไปเข้าเหนียวใส่นะเหนียวเนี่ยเอ่อดิฉันมุ้งตีครับมาดูนะว่าจะ ทำได้ดีแค่ไหนครับพี่สำหรับเกี่ยวปอนะพี่เนะนี่อยู่ที่บอลเลยยิงก็ดีนะเขี่ยเป็นจุดก็ได้ครับ <c oughs> มุมค่อนข้างที่จะมีเลยครับตรงนี้ครับ <c oughs> อน,นียย่ครับไหลามาให้กับแบ็คยิงโอ้โ <c oughs> หแม่ลูกตีมันปีนหลังเท้าออกไปอ๋อปัดน,นะเซฟด้วยเปล่ฮะเซฟนะ นักเตะที่ทำงานหนักเหมือนกันนะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะรอรอประตูพ้านะถุงเท้าหลุดถ้าตเตะโดนครับเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ครับเอาเลยครับกระสุนแล้วลอยโนโนจ่ายอ่ะเอฟมะหนาวเอฟมะหนาวครับโอย้ายอย่าเอฟไป้าลิรือผูครับโอ้จับบอลไม่ดีนะโอ้โหเสียเวลาไปเยอะเลยนะ เบื้อฟอนี่ก็ลงมาไปกุนเอาเลยครับบอยอนนท์เนี่ยบอยอานนท์นะเจ้าตัววันนี้น่ะเเจ้า <c oughs> ตัวยิงแกขินเลยฮะถ้าสหาหนานามื้อสองทีนที่ยังแต่งไปเล่นสนามข้างๆได้เลยนะเชื่อว่าเดี๋ยวครึ่งพักครึ่งเนี่ยผมว่าเปลี่นยนทะีมจะแน่เพราะว่าได้จ่ายตังค์เท่ากันนะฮะ ลูกนี้กระาหม่ไปเลยครับลูกตังตีขึ้นมาครับผองกี่ย่ามลกพุ่งครับเียวบอลครับอ่าไม่ดีแล้ะเอาเลยครับพันเพพี่พันเทใส่มาลูนีบอลโดนชายเียยังลู้ตัวมาแก้ไขได้ดีเฉยเลยฮะเต่เอ้าจ่ายนะพี่จ่ายครับไหลมห้กับลูนีแก้เงี้เป็นลูหนาครับ เอฟฟัสตโอ้โหูไม่ไหวครับเยอะไปหมดเลยครับพี่ทเเลตีมาลูกนี้ก็ออกไปอีกครัดทั้งตกทีมเนี่ยถือว่าเวลาเข้าทำ่ยดูเล่นรีบเกินไปครับความแมน่นยำเนี่ยมันไม่มีครับบางทีมันแรงเก,กินไปเนี่ยจังหวะสุดท้ายมันไม่ลงล็อกนะตั้งใจขึ้นมาแบบนี้แล้วครับพลาดเมียรับไม่ผ่านครับได้ขึ้นครับ ตั้มสุดรัดครับทุบไม่ทุบพื้นแกงครับเรือพื้นแกงครับตอบตัวมาลูกนี้แหมมันมีตาหลังเลยครับโอ้โหเน้นตัวกวากบอลทิ้งไปเลยะจับจับต,ตัวนะบางทีก็เต๊ะแหมสงสารนะอ้ดูนี่โอ้โหแหม้า่สเหมือน,นเดียวเลยคนระับไปตรงจอบ ถ bin, people, stand, so ้าส so, ุถ้าดระวังไม่ได้ครับค <maya> ู่แรกที่มีแตกไปแล้วนะผมงบอกเลยนะแอนดาซินไม่ได้แตกนะเพราะว่าไม่ได้เป็นคอนเซอร์เรานะครเข้าเซมฟัดหนังเซมฟัดหนังคนเดียวดีมากไม่ดีแล้วครับบันดอนรับสบายครับฝังตดโรอบอลมาหูชนีครับบอลบอลเดียวบอลครับหลังไปตั้งมาที่เอก แบงค์ครับไม้หมุนเจ้าตัวไปใจมันไปแล้วครับแต่กายมันไม่ทำอะไรครับเก็มวัดหนังครับเก็มวัดหนังใจใจนี่ลูกนี้ฉลาบเรียบร้อยเลยับโอ้โหตึ้งตัดสินเลยครับแต่ทีนี้ผุลมคปเาแรกครับุณใจยครับเหมือครับ

เปนคอมทียอเอาละรครับบอลบอลได้อยู่ลูกนี้แม่เล่นกันไ,ได้ดีเลครับมมแมายเลขสต้องแป๊บนึดูลิแกนนี่งอกไปเลยครับบอลขอปากกาเลยดิปากกาบุบดเลยว่ะ โอ้คิดเลยอะมาเลค้าว่พีดี่เนี่ะเห็ดูจากชื่อเตครับขอโทษเลยนะทีต้นเปะตุกเป็ดนะต้นเป็ดนะรับที่สามเขาขึ้นกันนั้เอครับ กดน,นำแล้วก็ต้องพยายามคืนครับแต่ว่าผู้เล่นนี่ก็ยังไม่ได้มีฝาอะไรมากครับมีการเปลี่ยนเจ้าแบงค์คนเดียวครับปีบาลูกซิกอจะแฝงใส่ให้แด้านบอลแล้วบอลก็ลอยสอกเลยไม่ได้ครับต้องบอกจริงๆแล้วเอี่ยวบอลนี่ครับจะเจ้าก่านะครับเพียงแต่ว่าผู้สอบประตูครับเหยียบเจ้าเาต่าด้วยมาแดนเซ้มนะฮะ ว่าผู้สัปปะโตของทางด้านเดียวก็เท่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าลูกที่เข้าทานี่ยมันมันจุดวิสัยเลครับต้นเป็ดครับคืนมาตั้งแต่ให้กับโบครับต้นไปไม่ผ่านครับเอาเลยครับจะได้ไหมเดียวกับคอลบบอลลูกนี้ไม่ผ่านติดขาเลยนะจ่ายมาโบก็ใเ้ียบบอลโดนไหลกับเอฟพัทสามเรียบร้อยเลยครับเอฟพัทสาม โหทุกที้อตซีมาได้สวยเลยอะตดตัวนะเด็กต้อนะเขี่ยแล้วนะปักมาครับเป็นไรครับเวลาเด็กเจอครับโอ้โหซิ่งหลังเลยเต็มเต็มเลยเอาจากมาลูกนนี้บอล เต่าดิ่งช้าเลยครบับเพราะว่านำมือสองตึงเลยนะไม่มีใครมาเลยเนะต่าเต่าใจต้องโด,โดนผมเลยนะฮะไอ้เต่าม <c oughs> ตั้งใจอักเสบมาแม่ไอ้เต่าพี่พูดเล่นนะเว้ยโดนมาตรงมือนะไม่พ่ายเลยไปทุ่มเลยอย่า,ยาปล่อยม่ประกาศ การัน,น,น่เวลาแรกครับเพียงแค่10นาทีครับไม่นทดนเจ็บยืนดิครับตั้มตั่งกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้พยายามพีกับต้นเป็ดกับพี่ต้นเลยตายแล้วโอ้โหแม่มันถูกขินถูกกินไปหมดเลยฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยเลยนะฮะแฟนนนตัน้มจะไปโอือวีนิวซีได้ฟัวครับ ลักษณะมันอันตรายเลยเตอร์มนเซอร์ลักษณะมันด้านหลังนะฮะมันโดนบอลก็ตีแต่มันโดนคนด้วยนะผมก็อธิบายอย่างนี้เลยนะฮะมันโดนคนด้วยครับปีกซ้ายมีเลยครับเป็นตู้วิกเตอร์ไม่ฟาวนะครับเมื่อกี้อาจารย์โอไม่ต้องชี้แจงเลยนะครับ อาจารย์ตูนี่เป็นอาจารย์ดกวารุ่งเลยนะฮะโถ่ตัารุ่งนี้ออกไปเลยครับอาเลยครับเวลาทึ้งเมตดนัดหยุดน้ำกันคู่เดียวครับ๋ยวดูสิ่งที่น่าสนใจกันทางทีวีต่อเลยฮะ